ทำไมเพจข่าวถึงว่าอาจารย์ทำบัญชีม้าครับ ก็นั่นแหละสิกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมมัน ถึงบอกว่ากูทำบัญชีม้ากูก็ยังงงอยู่เนี่ย โอ้ยก็นามสกุลกูทั้งนั้นน่ะ มึงจะให้กูใช้บัญชีเดียวในการเปิดรับบริจาคแล้วกูจะแยกเงินยังไงอ่ะกูทำบุญวัดพระพยอมก็ต้องแยกวัดหนึ่งกูทำบุญวัดพระบาทน้ำพุก็ต้องแยกวัดหนึ่งกูทำวัดป่านาคำนาก็ต้องแยกวัดหนึ่งกูทำวัดไหนกูก็ต้องแยกวัดนั้นสิกูจะไปปะปนยังไงล่ะ กูใช้วิธีการรับบริจาคโดยแยกบัญชีเพื่อเวลาชี้แจงจะง่าย เพราะกูต้องเอาบัญชีไปชี้แจงสรรพากรนะมึง กูต้องเอาบัญชีไปชี้แจงความบริสุทธิ์นะ ในการอธิบายขยายความให้คนเนี่ยได้เห็น ดังนั้นทุกครั้งในการชี้แจงบัญชีกูจะต้องดึง statement ออกมา แล้วเอา statement ทั้งหมดเนี่ยต้องทำให้เป็น0 บาทโอนตรงเข้าวัดจะต้องตรงกันทุกรายละเอียด โอนออกกี่บาทวัดต้องได้ตามจำนวนที่โอนออกไปทุก transaction ต้องตรงกันเป๊ะ พวกมึงโอนเงินเข้ามาในบัญชีไหนก็ตามมึงสามารถตรวจสอบบัญชีนั้นได้เลยว่ามีชื่อมึงในบัญชีนั้นไหมแล้วดูในบัญชีเลยว่ามีการถอนออกหรือเปล่า มันไม่มีการถอนออกมันจะมีการถอนออกครั้งเดียวคือโอนตรงเข้าหาวัด นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมกูใช้หลายบัญชีเพื่อง่ายต่อการชี้แจง ง่ายนิดเดียวเองมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย กูทำเพื่อให้ไม่มีใครสามารถต้องติกูได้ แล้วทำเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบใครก็ตรวจสอบได้พวกมึงกันเองก็ตรวจสอบได้เดี๋ยวกูก็โพสต์ไว้ที่เพจ Facebook ตรวจสอบเลยไม่ยากเลยแต่นี่มันเริ่มถึงขั้นใส่ร้ายป้ายสีว่ากูฉ้อโกงเงินประชาชนแล้วนะหาผู้เสียผลประโยชน์มา กูสู้ตายนะเรื่องเนี้ยกูจะบอกให้แล้วกูไม่แพ้ด้วยกูรับประกันได้กล้ากับกูไหมล่ะ จะทำอะไรจะใส่ร้ายป้ายสีอะไรใครคิดดีๆนะกูเนี่ยบางทีกูไม่ได้คิดจะทำอะไรแต่ถ้าลูกศิษย์กูเขาเกิดอยากจะฟ้องขึ้นมาเนี่ย มึงก็ไปรับผิดชอบตัวกันเองด้วยนะ วันนี้ไปหัวหินจ้า บางคนนี่หนักถึงขั้นว่ากูบริจาคให้วัดแต่ละวัดได้2 ล้าน3 ล้าน5 ล้าน6 ล้าน เขาบอกว่ากูน่าจะมีเงินเป็น10 ล้านเขาบอกอย่างนี้กูถึงได้เอาเงินเยอะแยะไปบริจาค เนี่ยคนมันไม่รู้นะมันจินตนาการอีพวกนี้น่าไปเขียนนิยายนะกูจะบอกให้ กูแนะนำนะให้ปลุกธมยันตีนะฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วไปนั่งเรียนวิธีการเขียนนวนิยายจากธมยันตี กูแนะนำนะ เขียนนิยายเก่งมากเพ้อเจ้อหลักลอยไม่มีหลักฐานไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปเขาเรียกว่าเพ้อเจ้อ ใส่ร้ายป้ายสีเก่งมากกูรับบริจาคมากูรับบริจาคอะไรกูรับบริจาคแล้วกูโอนออกกูไม่ได้เอามาเก็บไว้นี่ โอ้ย สาธุ พูดถึงแม่ที่มีชู้ตอนอายุ60หน่อย จะตัดเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านฟังไม่เข้าใจมึงต้องถาม อันนี้มึงไม่ได้ถามเนี่ยมึงบอกให้พูดถึงแม่ที่มีชู้ตอน60กูไม่เข้าใจ คำถามมึงคืออะไร ผมอยากให้อาจารย์รวยพันล้านจะได้สะใจพวกสารแหน่ กูจะเอาเงินที่ไหนมารวยพันล้านของกูยังไม่ได้ขายทุกวันเลย นานๆที่กูจะขายทีนึงกูจะที่ไหนมารวยพันล้าน สมัยพุทธกาลมีการพรมน้ำมนต์ไหมครับถ้าไม่ใช่เพื่อการดลบันดาลแล้วเป็นการทำเพื่ออะไรครับก็นั่นน่ะสิกูก็ยังไม่รู้เหมือนกันคือในพระสูตรเนี่ยมันไม่มี แต่มีโดยการเล่าลือต่อๆกันมาเนี่ยแต่อยู่ในตำราเนี่ยมี เพราะฉะนั้นกูก็ไม่สามารถตอบได้ว่าจริงหรือไม่จริงตรวจสอบเอาอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านนำไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยอวนหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้หรือเปล่า เขาบอกเลิกหนูเหตุผลคือเขาบอกอยากอยู่คนเดียวแต่พอเลิกกันได้วันเดียวเขามีคนอื่นอะไรครับมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เขาไม่ได้อยากอยู่คนเดียวแต่เขาไม่ได้อยากอยู่กับมึง ทำไมมึงถึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ มึงลองคิดดีๆดิทำไมมึงถึงไม่ยอมรับ การที่เขาบอกว่าเขาอยากอยู่คนเดียวนั่นแหละมันเป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้อยากอยู่กับมึง มึงยอมรับความจริงดิวะถ้ามึงไม่ยอมรับความจริงอ่ะมึงต้องมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตนะ ถ้ามึงไม่ยอมรับความจริงการที่เขาบอกว่าเขาอยากอยู่คนเดียวเขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปอยู่กับตัวเองแล้วแบบใช้ชีวิตคนเดียวไม่ใช่ เขาอยากอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่มึงนั่นน่ะความหมายของคำว่าอยากอยู่คนเดียวแค่นี้มึงคิดไม่ได้เลยเหรอ มึงต้องคิดให้ได้ต้องรู้ให้เป็นต้องเห็นให้ชัด ว่าคนที่มึงกำลังคบอยู่เขายังรักมึงอยู่ไหมถ้าเขาไม่รักมึงแล้วมึงต้องยอมรับตามความเป็นจริง การที่เขาไม่กล้าพูดตรงไปตรงมากับมึงเพราะเขารู้ว่ามึงจะงี่เง่าปัญญาอ่อนแบบนี้นี่ไงไม่อยากจะยอมรับความจริงแล้วก็มานั่งโวยวายตีอกชกตัวร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายคนมันจะบอกเลิกอ่ะมันหมดรักแล้วอ่ะมันจะอึดอัดถ้ามึงมานั่งร้องไห้ใส่หน้าเขามานั่งโวยวายใส่หน้าเขาเขาอึดอัดเป็นกูกูก็อึดอัด ก็เลยพูดไปว่าขออยู่คนเดียวแยกกันอยู่เถอะต่างคนต่างอยู่ขออยู่สักพักหนึ่งไม่มีใคร แต่ใจเขาเนี่ยอยากมีคนอื่นจะแย่แล้วแต่ไม่ใช่มึงไงประเด็นน่ะ มึงก็ต้องมีสติสัมปชัญญะยอมรับตามความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบันขณะ มึงต้องมองเห็นโทษจากการที่มึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ในเมื่อเขาเลิกกับมึงแล้วมึงจะมาตีอกชกตัวล่ำให้น้ำตาไหลไปเพื่ออะไรมันจะมีประโยชน์อะไรมานั่งทำลายจิตใจตัวเองมานั่งซึมเศร้าอยู่กับตัวเองจนเขาเนี่ยไปมีเมียใหม่แล้วมึงยังไม่มูฟออนจากเรื่องเดิมสักที มึงน่ะต้องอยู่คนเดียวเขาจะไปอยู่กับใครเป็นเรื่องของเขาแต่มึงน่ะอยู่คนเดียวไปก่อน ยังไม่พร้อมมีใครก็อยู่กับปัจจุบันไป ยอมรับความจริง ไม่นับถือศาสนาตายไปจะไปไหนครับมึงก็ไปเกิดในมึงจะอยู่ศาสนาไหนตายไปมันก็ไปเกิดเหมือนกันนั่นแหละ ทำไมเลือกวัดป่านาคำน้อยเพราะเป็นวัดที่สงบงบเงียบไง เวลาทำสมถะเราสามารถเห็นจิตเวียนอยู่ในขันธ์ต่างๆเป็นไปได้ไหมคะ ได้สิทำไมจะไม่ได้ ทำไมกรรมต้องตามไปชาติหน้าครับ แล้วมึงไม่ให้ตามไปชาติหน้ามันจะตามไปชาติไหนอ่ะก็กรรมมันส่งผลแล้วแต่มันจะส่งผลเวลาไหนชาติไหนมันแล้วแต่มันน่ะ แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยอ่ะ แม่มีชู้ตอนอายุ60แต่ยังไม่เลิกกับพ่อลูกห้ามไม่ฟัง แต่ฟังเพื่อนที่ยุให้ไปอยู่กับชู้ ก็บอกให้แม่เลิกกับพ่อแค่นั้นเลย อยากจะไปมีใหม่ก็เลิกกันซะ แยกกันแยกย้ายกันไปโตๆกันแล้ว60แล้วมีลูกเลยมีเต้าแล้วแยกกันแต่เขายังมีความเป็นแม่ของเราไหมก็ยังมีความเป็นแม่พ่อเรายังมีความเป็นพ่อไหมก็ยังมีความเป็นพ่อ ให้เขาสร้างเหตุสร้างปัจจัยด้วยการแยกย้ายกันไปถ้าในเมื่อเขาอยากจะมีใหม่ก็เลิกกับตรงนี้ให้มันจบๆไปอย่ามาคาราคาซัง จะมาคาราคาซังกันไปเพื่ออะไร แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องระหว่างพ่อกับแม่สองคนถ้าเราเป็นลูกเราคิดว่าเราสามารถไกล่เกลี่ยได้บอกเขาไม่ต้องไปสนใจเพื่อนจะยุยงส่งเสริมมันไม่เกี่ยวกับเพื่อนยุหรือไม่ยุมันเกี่ยวกับสันดาน ไม่ต้องไปโทษใครโทษคนของเรา แม่เราเองเป็นคนทำสันดานแบบนี้เองแม่เราต้องเป็นคนรับการกระทำไม่ต้องไปโทษคนอื่นว่าคนนั้นยุคนนี้ยุ ถ้าเขาไม่มีความอยากจะไปคบชู้สู่ชาย มันเป็นไปไม่ได้ ต่อให้คนจะยุยงส่งเสริมแค่ไหนถ้าเขาไม่อยากของเขาเองไม่มีทางที่เขาจะเดินออกจากบ้านไปหาชายชู้ได้ แต่เพราะเขามีตัณหาคือความอยากของตัวเองเป็นที่ตั้ง แม้ให้ไม่มีคนพูดมันก็เก็บเสื้อผ้าหน้าผมออกไปอยู่กับชายชู้ได้เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปโทษคนอื่นโทษคนของเราแม่มึงผิดก็ให้เขายอมรับไปตามเหตุตามปัจจัยให้เขารับผลของการกระทำไป วิบากมันมีอ่ะเตือนไม่ฟังก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย กรรมมีจริงไหมเห็นเขามีความสุขดีเราทรมานแล้วมึงทรมานทำไมอ่ะมึงมันโง่ไง มึงจะบอกว่ากรรมมีจริงไหมคือมึงกำลังจะพูดว่าเขาทำร้ายมึงมึงทุกข์จะตายแต่เขามีความสุข เขามีความสุขเพราะเขาฉลาดมึงมีความทุกข์เพราะมึงโง่ มึงโง่เพราะมึงไม่ยอม move on แต่เขาน่ะ move on จากมึงไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วมึงก็บอกว่าเขาทำเลวทำชั่วกับมึงไม่ต้องเยอะตั้งแยะประพฤตินอกใจแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น ทำไมเขาไปเสวยสุขอยู่กับเมียน้อยอยู่กับเมียใหม่ทำไมมีความสุขกรรมมีจริงเหรอไม่ใช่กรรมน่ะมีจริงแน่นอน แต่สิ่งที่มีจริงตอนนี้คือมึงโง่ มึงโง่ เขาเลิกกับมึงไปตั้งนานแล้วเขาไม่ใส่ใจใยดีมึงตั้งนานแล้วมึงยังนั่งร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายอยู่เลย ส่วนเขาไปมีความสุขในปัจจุบันเพราะคนเลิกจากมึงไปได้นั่นแหละเขาสามารถพ้นทุกข์จากมึงได้แต่มึงเนี่ยยังไม่ ยอมเดินออกจากความทุกข์เรื่องนี้สักทีสมควร เขาฉลาดเขาทำให้ตัวเขาเองมีความสุขมึงน่ะโง่ทำให้ตัวเองมีความทุกข์ มึงจำไว้มึงมีความทุกข์เพราะความโง่ของมึงเอง แล้วเลิกด่ากูเลิกเถียงกูสักทีว่าทำไมชอบด่าคนอื่นว่าโง่ทำไมชอบว่าคนอื่นว่าโง่ก็มึงโง่จมกับความทุกข์ไม่ยอมเดินออกทั้งที่มึงเดินออกได้ทำไมยังจมอยู่กับความทุกข์เรื่องนั้นมึงสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองตอนไหนก็ได้มึงสามารถแก้ไขใจมึงตอนไหนก็ได้เพราะมันสามารถทำตามเหตุตามปัจจัยกูเห็นทุกวันนี้มึงคิดอยู่ตลอดเวลาฉันนี่ตัวฉันเป็นของฉันนะกูเห็นเถียงกูประจำจะบอกว่าไม่ใช่ตัวฉันได้ยังไงทำไมชอบสอนธรรมะว่าไม่มีตัวตนจริงไม่มีตัวตนจริงแล้วกูคือใคร ทีเนี้ยมึงบอกว่ามึงเป็นตัวเป็นตนจริงของมึงเองตัวกูของกูที่มึงชอบพูดกันเถียงธรรมะพระเจ้าชอดทุกคำกูถามจริงๆมึงทำบันดาลให้ตัวมึงเองพ้นจากความทุกข์เรื่องนี้ได้ไหมถ้ามึงมั่นใจว่าตัวมึงเป็นของมึงทำไมมึงทำไม่ได้อะทำไมมึงแก้ไขความทุกข์ในขณะปัจจุบันไม่ได้อะตอบสิมึงมั่นใจว่าตัวกูของกูชีวิตฉันเป็นของฉันทำไมทีนี้มึงเอาตัวเองออกจากความทุกข์ไม่ได้อะ มึงอย่ามาโทษว่าเวรกรรมมีจริงไหมแต่เพราะมึงโง่ไม่ยอมเดินออกจากเวรกรรมนี่เองต่างหาก มึงกลับไปดูว่าตัวมึงโง่จริงไหมมึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงจริงไหมมึงจึงทำให้มึงร้องไห้น้ำตาไหลมีความทุกข์อยู่กับปัจจุบันมึงเห็นคนอื่นมีความสุขได้ดีไม่ได้มึงอิจฉาริษยาเขาสุดท้ายมึงกลับมานั่งถามว่ากรรมมีจริงไหม ผลของการกระทำมีจริงไหมนี่ไงมึงกำลังรับผลของการกระทำมึงอยู่เขากำลังรับผลของการกระทำเขาอยู่ เขากระทำดีในปัจจุบันเขาย่อมได้ดีส่วนอดีตที่ผ่านมาคือจบกับมึงไปแล้วเขาจะไปรับตอนไหนมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับมึง มึงมันสันดานเห็นแก่ตัวเที่ยวละลานชาวบ้านต้องการให้คนอื่นเนี่ยได้รับผลกรรมตามความสะใจของมึงเอง มึงไม่เคยยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่เหตุปัจจัยใครทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นแต่จะได้ตอนไหนมันแล้วแต่เหตุปัจจัยของตัวเขาถ้าเขายังมีความฉลาดสามารถรักษาอัตภาพของความสุขของเขาไว้ได้เขาย่อมเสวยผลของความสุขนั้นแต่ตัวมึงเองต่างหากสามารถเจริญอัตภาพให้เกิดความสุขในปัจจุบันได้แต่มึงกลับไม่เอาความสุขนั้นมาใส่จิตใจของตนเองจึงจมอยู่กับความทุกข์แบบนี้เพราะมึงมันโง่สมควร แล้ว สมควรแล้วที่เขาไปมีความสุขแต่มึงยังมีความทุกข์กูจะบอกให้ กูไม่ปลอบแล้วกูจะบอกให้กูจะด่ามึงซ้ำให้มึงยิ่งตั้งคำถามผิดผิดพลาดพลาดมากูจะยิ่งด่ามึงซ้ำลงไปใหม่จนกว่ามึงจะสำนึกเลิกสันดานชั่วๆเร็วๆความคิดที่ละลานคนอื่นความคิดที่เห็นแก่ตัวความคิดอิจฉาริษยาเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้กูจะด่ามึงซ้ำลงไปกูจะกระโถนกระแทกมึงตีลงไปให้จมลงไปในกิเลสตัณหาของมึง เอากิเลสตัณหาจมลงไปในมูดในคูดเหล่านั้นและเอาตัวมึงชุบตัวมึงขึ้นใหม่เงอหัวในส่วนที่ดีของมึงมา เปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นต้องทำให้ได้ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่สักทีใช้ชีวิตใหม่ได้แล้ว อย่าไปจมกับความทุกข์อย่าไปเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายเพราะใครคนใดคนหนึ่งมีความสุขแต่มึงยังมีความทุกข์อยู่ทำไมมึงไม่ทำให้ตัวเองมีความสุขเหมือนมัน ทำไมมึงทำไม่ได้มันยังทำได้ทำไมมึงไม่ทำไม่ได้มึงไปจมอะไรกับความทุกข์นักหนา มึงไปติดอะไรกับคนเก่าๆนักหนามึงไปติดอะไรกับเรื่องเดิมๆนักหนาทำไมมึงไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองมันยังเปลี่ยนได้ทำไมมึงเปลี่ยนไม่ได้ มึงจะอ่อนแออะไรกันนักหนา หัดเข้มแข็งกันทั้งบ้างเหอะลุกกันขึ้นมาซะหน่อย หลับหูหลับตาใช้ชีวิตไปแบบไหนกันทำไมมันถึงยังมีความเจ็บปวดรวดร้าวอะไรกันนักหนาหัดลืมหูลืมตากลับมาใช้ชีวิตจริงซะบ้างไม่ใช่หลับหูหลับตาเดิน คนหลับตาเดินในโลกนี้นะมันเดินชนแล้วชนอีกมึงดูคนตาบอดแต่เขามีความทุกข์ในการใช้ชีวิตขนาดไหน พวกมึงเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องความตาบอดของตัวมึงเองไม่ยอมมองเห็นไม่ยอมลืมตาถ้าที่มึงไม่ได้ตาบอดจริงแต่มึงแค่หลับตาแล้วมึงไม่ได้หลับตาข้างเดียวมึงหลับตาทั้งสองข้าง แล้วมึงจะใช้ชีวิตยังมีความสุขได้ยังไงลืมตาแหกหูแหกตาขึ้นมาสิ
อืมเอาไป3G อะใช่ไหม
สามีหนูบอกจะมีคนใหม่ตลอดเลยควรทำยังไงดีครับมึงก็เลิกกับมันสิ ถ้ามันพูดจริงมึงก็เลิกมึงรับได้ไหมล่ะถ้ารับได้ก็อยู่ต่อไปถ้ารับไม่ได้ก็เลิกออกมา มึงเห็นโทษภัยอยู่ข้างหน้าทำไมมึงไม่เดินออกกันมาวะ มึงไปจมปักอะไรกันนักหนาสติสัมปชัญญะมึงไม่มีคุณค่าขนาดนั้นเหรอมึงเป็นก้อนหินก้อนทรายมึงเป็นก้อนกรวดตามข้างถนนให้เขาหยิบขึ้นมาแล้วขว้างทิ้งเหรอหรือยังไงเอาไว้ปาหัวหมาเหรอสรุปมึงเป็นคนที่มีคุณค่าแก่ตัวเองหรือมึงต้องให้คนอื่นมาทำให้ตัวมึงมีคุณค่า มึงต้องให้บอกว่าผัวมึงมีคุณค่ากับมึงเหรอหรือมึงมีคุณค่ากับผัวเหรอมึงต้องให้เขาชี้โทษให้เหรอ เขาพูดกับมึงว่าเขาจะมีคนอื่นตลอดมึงก็ยอมรับได้ตามนั้นเหรอถ้ามึงยอมรับได้มึงก็ทนทุกข์ต่อไปอย่ามาโอดควรอย่ามาหาคำปรึกษาจากกูเพราะกูไม่ให้คำปรึกษากับคนประเภทนี้ มึงรู้อยู่แก่หน้าแก่อกแก่ใจว่าความทุกข์กำลังจะเข้าจู่โจมมึงแทนที่มึงจะเปลี่ยนตัวเองแทนที่มึงจะสามารถแก้ไขปัญหาตรงหน้าได้จะได้ไม่เกิดความทุกข์ร้อนใจ ทำไมมึงไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองทำไมมึงไม่เดินออกมาจากคนสันดานแบบนั้นมึงไปจมอยู่กับคนสันดานแบบนั้นแล้วมึงก็นั่งปรึกษาทำไมคนแฟนเราพูดแบบนี้ตลอดเวลาเลยทำไมแฟนต้องอยากมีคนอื่นตลอดเวลาเลยเนี่ยตอนนี้มันพูดจนมันนี้มันทำจริงแล้ว มึงรอให้มันทำจริงทำไมมึงต้องเดินออกจากมันมาก่อนเลยมึงต้องให้มันเห็นว่ามึงเป็นคนมีคุณค่าไม่ใช่มันเป็นคนชี้นิ้วสั่ง มันใช้ได้เหรอมึงจะให้มันชี้นิ้วสั่งบงการชีวิตมึงคือมันต้องการมีใหม่มันก็มีใหม่ได้มึงก็ให้มันมีไปแล้วมึงก็มานั่งร้องไห้น้ำตาไหลตีอกชกตัวขอคำปรึกษาจากคนนั้นคนนี้เพื่อแก้ไขความทุกข์ในชีวิตมึงคำถามคือมันจะแก้ยังไงในเมื่อใจมึงผูกอยู่กับเขา แล้วเขาไปมีคนใหม่มึงก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้มึงต้องเดินออกมา ลองดูซิถ้ามันไม่มีมึงในชีวิตมันจะเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลแบบเดียวมึงที่มึงกำลังมีความทุกข์อยู่ตรงนี้ไหม ถ้ามันมี แสดงว่ามันยังรักมึงอยู่บ้างมึงต้องยื่นหมูยื่นแมวยื่นขาดขาดจากกันคือมึงมีไม่ได้มันจะได้ไม่กล้าถ้ามึงมีกูจะเดินออกจากชีวิตมึงไป แต่มันกล้ามีเพราะมึงมันไม่กล้ามึงไม่เข้มแข็งมึงไม่แข็งแรง มึงให้คนอื่นอยู่เหนือมึงเสมอมึงจะไม่มีความสุขในปัจจุบัน และสุดท้ายปัญหาความทุกข์ตกอยู่ที่ใครตกอยู่ที่มึงแล้วก็มานั่งโวยวายน้ำตาไหลเดี๋ยวก็จะกลับไปถามอีกคำถามอีกคนประเภทนี้อีกคนเมื่อกี้นี้อีกว่าทำไมเขาไม่เห็นได้รับวิบากกรรมเลยมึงมีความทุกข์อยู่คนเดียวความทุกข์อยู่ที่มึงใครจะเป็นคนทำให้มึงได้ อีผัวมึงเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำให้มึงมีความทุกข์มึงมีความทุกข์ของตัวมึงเอง ก็มึงไปผูกใจเจ็บกับเขามึงไปผูกอาฆาตกับเขามึงไปผูกไข้ความรักกับเขา ถ้ามึงไม่ผูกกับเขา มึงจะมีความทุกข์ได้ยังไงมึงทุกข์ในใจมึงมึงไม่ได้ทุกข์เพราะว่าอะไร คำถามคือทำไมมึงไม่เดินออกมาเดินออกมาสิ มึงจะไปจมอะไรกับเรื่องพวกนี้นักหนามันติดอยู่กับหำอันเดียวหรือไงหำมีเต็มประเทศไปหมดเนี่ยมึงหาหำในประเทศก็ได้หาหำนอกประเทศก็ได้ทำไมมึงไม่คิดจะหาอันใหม่ มันหายากจะเหรอหำนะกูว่าหาไม่ยากนะ หำชั่วๆเร็วๆอย่างนี้มึงยังคิดจะประคับประคองยังรักใคร่เอ็นดูกับมันอีกเหรอกูถามแค่เนี้ยมึงจะติดอะไรกับหำอันเดียวที่มันชั่วๆเร็วๆอยู่นะ หาหำที่มันจริงใจกับมึงไม่ได้เหรอหาหำที่มันวิเศษวิโสกว่านี้ไม่ได้เหรอหาหำที่มีคุณธรรมจริยธรรมกว่านี้หำคุณธรรมจริยธรรมมีเยอะแยะทำไมมึงต้องชอบหำชั่วๆเร็วๆหำที่มันจะเที่ยวไปหาหอยไม่รู้กี่หอยต่อกี่หอยเนี่ย ที่มันประพฤตินอกใจหอยตลอดเวลามึงจะไปหาอะไรกับหอยประเภทนั้น ไปหาอะไรกับหำประเภทนั้น กูเรียกอย่างนี้เลยเนี่ยหำคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย หำคุณธรรมมึงจำไว้นะมันมีเยอะแยะมากมายนะหำคุณธรรมมึงไปหาเลยมึงหากันจังเลยหำเนี่ย จะหำจะหอยไม่ดีก็ต้องหาใหม่ฉะนั้นมึงจะไปจมปากกับของเก่าทำไม เวลามึงกินหอยแครงหอยแมงภู่อ่ะหอยเน่าหอยเสียมึงยังปาทิ้งเลย ถ้ามึงกินมึงก็รับผลไปสอดท้องท้องเสียอาหารเป็นพิษไปน่ะมึงกินหอยประเภทไหนมึงก็ท้องเสียออกมาประเภทนั้นน่ะถ้ามึงกินหอยสดหอยสดชื่นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรหอยเชลล์หอยแมงภู่หอยลายหอยอะไรที่มันมีคุณภาพลวกมาอย่างดีปลอด สารพิษต่อเชื้อมึงก็ปลอดภัย ก็แค่นั้นเองจะหอยจะหำมันก็เหมือนกันหลักการเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดมีสติสัมปชัญญะในการหาหอยหาหำกันบ้าง มีสติสัมปชัญญะในการอยู่กับหอยอยู่กับหำกันบ้าง หัดหาหอยหาหำที่มันมีคุณธรรมจริยธรรมกันหน่อยไม่ใช่ไปหากันแต่ชั่วๆเร็วๆชอบกันนัก แล้วก็ไปนั่งทุกข์ใจอาหารเป็นพิษอยู่นั่นน่ะ
อ๋อที่ถล่มตรงนี้ครับอาจารย์นี่ครับ เนี่ย
อ๋อสะพานร่วง
น่ากลัว
นี่กูผ่านตรงที่สะพานพระรามสองร่วงแล้วเนี่ย กูยังลุ้นอยู่เนี่ยของกูจะร่วงหรือเปล่า ของกูไม่น่าใช่สะพานจะตอล่อล้มตอหม้อล้มใส่รถกูเลยก็ได้นะเนี่ย ไปหัวหินจ้า พี่ชายเลี้ยงลูกให้เรา อะไรวะ หัวหิน โรงเรียน จะลงศูนย์ฝึกอาชีพ ไกลกังวล แล้วก็ม.ศิลปากร เอ้ยกับศิลปากรหรือเกษตรนะ
ศิลปากรครับ
ศิลปากร ต้นไม้นั่งสมาธินานกว่ามนุษย์ทำไมไม่ไปเป็นพรหม16ชั้นมึงเพ้อเจ้อต้นไม้ที่ไหนนั่งสมาธิมึงเกิดมามึงเคยเจอต้นไม้นั่งสมาธิเหรอ ตอนเด็กๆพ่อผมทิ้งไปพอแก่เราเลี้ยงพ่อแบบนี้บาปไหมครับ ไม่เลี้ยงเหรอ เราไม่ได้บาปนะแต่ไม่ได้ทำหน้าที่ไง คนเราจะได้ยินเสียงเปรตร้องไหมคะ ไม่ได้ยินนะ ระลึกชาติได้มีจริงไหม มีบุพเพนุวาสานุสติญาณไงมีญาณอย่างรู้นะไม่ใช่ระลึกเองนะ ทำไมแม่ผัวถึงคิดไม่ดีกับหนูคะอ่ะแล้วมึงไปทำอะไรเขาล่ะ บางทีมึงก็น่าทำตัวให้แม่ผัวเขาเกลียดมึงไงประเด็นนะไปทำตัวปากแชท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  ไปพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีเขาก็เลยเกลียดมึงมึงก็สมัครสมานสามัคคีเขาทำตัวให้มันดีๆสิอะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน มึงจะไปทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงใครไงเขาก็เป็นแม่ผัวมึงยังไงมึงก็ยังต้องอยู่กับแม่ผัวเขา แล้วมึงจะไปทะเลาะเบาะแว้งเขาทำไมเขาคิดไม่ดีแสดงว่ามึงต้องมีเหตุมีมูลอะไรในการที่เขาจะคิดไม่ดีกับมึง แต่ถ้ามึงมั่นใจว่าตัวมึงเองทำดีทุกอย่างมึงก็ต้องพยายามทำดีให้เขาออกมาให้เห็นว่ามึงเนี่ยไม่มีอะไรเขาคิดไม่ดีกับมึงเรื่องอะไรมึงก็ต้องพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องนั้น จู่ๆมันจะคิดไม่ดีแบบไม่มีเหตุไม่มีผลมันไม่มีหรอกมันต้องมีเหตุสิ มึงไปทำอะไรเขาล่ะ ถ้าเรามีพี่น้องสร้างแต่หนี้สินให้คนในครอบครัวบ่อยครั้งเราควรต้องทำอย่างไรครับไม่ต้องทำ มึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาให้เขาไปจัดการกันเอง ไม่ใช่เรื่องของมึง มึงเกี่ยวข้องกับเงินนั้นหรือเปล่าปัญหาถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ต้องไปยุ่ง มันไม่ใช่เงินมึงให้เขาจัดการกันเองเขาหยิบยืมกันเองมึงก็ไปจัดการกันเอง อย่าไปวุ่นวายกับใครอย่าไปวุ่นวายกับเขา คาดเข็มขัดก่อนหน้าก็พุ่งพรวดไปนู่น บางทีก้มหน้าดูหน้าจอบ่อยเบรกเดี๋ยวพุ่งพรวดไปนู่นเพราะเวลานั่งนั่งขัดสมาธิบ้างนั่งห้อยขาบ้าง
เขามหาลัย พี่ add ไลน์ผมได้ไหม เบอร์ใหม่ครับไลน์ผมยังเป็นเบอร์เก่าอยู่เลย อ่า เอ่อ
เอออย่างนี้ค่อยมั่นคงหน่อยอย่างน้อยกูมั่นใจแล้วหัวกูจะไม่ทิ่ม
92 4715
สามีแอบจิกเงินครอบครัวถือว่าลักขโมยเงินตัวเองไหมคะ